ลายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาเสเปสนิจังโวทาปจายโน
สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเรียนอังกฤษง่ายๆสไตล์มหาพรนะครับ เที่ยวไปเรียนไปนะครับอ๋อสาวน้อยกำลังดื่มกาแฟครับ drink coffee นะวันนี้ผมตื่นเช้านะฮะก็จะพามาเที่ยววัดเดินขึ้นนาคา stair ก็คือบันไดนาคนะครับ พอเดินขึ้นนาคา stair แล้วนะฮะก็เดินรอบๆวัดนะฮะชมความงามของวัดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็อาจะได้ไปนะฮะไปฟังพระสวดมนต์นะครับ วัดนี้สวยมากครับพระสวดมนต์เราเรียกว่า monk chanting นะฮะถ้าพระสวดมนต์นะฮะเสร็จแล้วก็จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นฝรั่งบอกว่า sunrise แต่ถ้าดูพระอาทิตย์เขาเรียกว่า watch sunrise นะครับ watch sunrise แล้วก็สวยก็ taking photo ซะเลยนะฮะก็ถ่ายรูปไว้นะฮะหลังจากนั้นเราก็ใส่บาตรพระเรียกว่า alms offerings to monk หรือ alms offering นะฮะใส่บาตรพระ และเสร็จแล้วพระท่านก็จะให้พร พระให้พรนี้เขาเรียกว่าหรือพูดว่า get blessing from monks นะครับวัดที่ไปดูในวันนั้นนะเป็นวัดที่สวยงามมาก very beautiful temple นะฮะวัดที่สวยงามอ่าแล้วก็ทุกวัดก็อย่างที่รู้นะฮะมีรูปปั้นนาคนะฮะนาคนี้เขาเรียกว่านากะ นาคาหรือว่านากานะฮะอันนี้เป็น dragon หรือมัคครานะ dragon ก็คือมังกรนะฮะเสร็จแล้วก็เคาะระฆังเพื่อความเป็นสิริมงคลเคาะระฆังเรียกว่า hit the bell for good luck นะครับ hit the bell for good luck อันนี้เป็นคำศัพท์ novice นะฮะสามเณร temple boy เด็กวัดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันคำศัพท์ Buddha image พระพุทธรูป holy water น้ำมนต์ Buddha image ก็คือพระพุทธรูปนะฮะ ตอนนี้ฝรั่งนั่งสมาธินะฮะ นั่งสมาธิเราเรียกว่า meditation นะฮะ meditation ก็คือการนั่งสมาธินั่งสมาธิ อันนี้คำศัพท์ holy water น้ำมนต์ chanting สวดมนต์นะฮะ หลังจากนั้นก็พากันเดินชมวัดหลังจากทำกิจกรรมต่างๆ เสร็จนะฮะ พอได้เวลาผมก็บอกทุกคนว่า เออ เราจะกลับบ้านแล้วนะ let's go back home บอกทุกคน let's go back home ทุกคนก็กลับ อันนี้คำศัพท์นะฮะ monks novice Buddha image temple boy อันนี้ก็คำศัพท์อีกนะครับ get blessing take a photo let's go back home drink coffee อันนี้ก็ meditation holy water alms offerings good luck อันนี้ hit the bell for good luck candle flower incense stick โอเคนะครับ